ก้องซด
พชร์มู
วันนี้นะคะมาเฉลยข้อสงสัยกันเลยจากที่ก้องเคยไปเจอแล้วนะคะสำหรับหนังหน้าครูค่ะตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลยว่าหนังหน้าครูนี้เป็นหนังหน้าครูจริง ๆ หรือเปล่า หรือบูชาเพื่ออะไร และได้มาได้ยังไง เพื่อแก้ข้อสงสัยนะคะพบกับน้องจิวค่ะจักรพงศ์หรือ
อืม
jackjillkumanthong สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
เป็น
ครับสวัสดี
ับ
เจ้าพ่อแห่งเครื่องรางของขลังนะคะ
ครับ
เยอะมากๆเลย
อันนี้ถามจริงๆว่านี่คือหนังหน้าคนจริงๆเหรอ
หนังหน้าคนจริงๆครับเป็นหนังหน้าครูสมัยโบราณนะครับนักประวัติศาสตร์และนัก
อืม
ประวัติศาสตร์และโบราณคดีเนี่ยสันนิษฐานว่า
อืม
น่าจะเป็นปลายกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะว่า
โอ
ฮะ
้
ปลายกรุงศรีคือหลายร้อยปีแล้วนะ
ครับ300 กว่าปีนะครับเพราะว่าถ้าเป็น
โอ้
สมัยใหม่ก็จะเป็นการถ่ายรูปแต่สมัยโบราณเนี่ยจะเป็นการเลาะหนังหน้าคนมาเป็นครูครูเนี่ยต้องเป็นคนที่คัดสรรจริงๆและต้องเป็นคนที่เสียสละหนังหน้าตัวเองจริงๆเพื่อจะเป็นหน้าครูให้ลูกศิษย์
ตำนานอันนี้มาจากไหน
ตำนานนี้คือมาจากคนที่เล่าต่อๆกันมาจากผู้ที่มีบูชากัน
อืม
แล้วนำมาบริจาคให้เรา
อื
คือคนบูชากันสมัยก่อนปลายอยุธยานี่เยอะมาก
ม
ใช่ครับ
และต้องเป็นครูนี่คือต้องสามารถมีความสามารถมีความรู้
ใช่ครับ
ใช่
ถึงแล้วเวลาท่านเสียชีวิต
ก็เป็นหนังหน้าครู แต่ตำนานเนี้ยบันทึกเนี้ยไม่ได้จดบันทึกไว้นะครับเพราะในตอนเสียกรุงครั้งสุดท้ายนะครับก็กรุงศรีปี2310
โอ้ เออ
อืม
ทุกอย่างกวาดล้างไปหมดเลยนะครับก็ไม่มีการเขียนบันทึกอีกเลยมาจนสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมีการเขียนบันทึกโขนละคร
อืม
แล้วคุณจิวรู้ได้ยังไงรู้ได้ไงว่ามีหนังหน้าครู
เดิมก็มาจากบ้านของครูนี่แหละครับที่มาจากคลองละครหรือคลองมโนราในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืมอืมอืม อืม
นะครับมีหลักแหล่งจริงๆในคลองละครนั้น แล้วเขาก็บริจาคให้ผมมาเพราะว่าอายุท่าน94แล้วตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
อืม
บอกว่าฝากเอาไปดูด้วย
อืม
เพราะแกไม่สามารถที่จะดูแลต่ออีกแล้ว
อืม
โทษนะพี่พศหนูงงนะถ้าเป็นหนังคนจริงๆมันจะมีการย่อยสลายแต่ทำไมหนังหน้าครูถึงไม่มีการย่อยสลายนี่ขอโทษนะคะครูขาไม่ได้ร่วงไม่ได้แบบลบหลู่นะคะ
ใช่ นักโบราณคดีสันนิษฐานนะครับใช้คำว่าสันนิษฐานว่าน่าจะมี น้ำยาบางอย่างหรือการ เคมีบางอย่างสมุนไพรบางอย่างที่สามารถเคลือบหรือว่า รักษาหนังหน้าคนได้
อืม
อย่าให้ดูเนี่ยข้างหลังนะครับบางคนอยากรู้ว่าหนังหน้าคนเป็นยังไงข้างหลังมันตันไหมเป็นบางๆแบบนี้ นะครับเป็นบางๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ตันไม่ใช่อะไรนะ
แล้วมาออกนี้จะไม่ถูกจับใช่ไหม
แล้วเอามานี่ตำรวจจะมาตามจับฉันไหม
ไม่ผิดกฎหมายครับ ไม่ผิดกฎหมายครับ
พี่พศสงสัยว่าถามอะไรนะเอาใหม่สิ
ฉันกลัวว่าเอามาออกรายการแบบนี้ตำรวจจะมาตามจับ
กลัวเลย
โดนจับ
ไหม
อ๋อเป็นของ
เออ
แต่ตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาแล้วไม่น่าจะมาแล้วมั้งเพราะว่าขนาดคดีทั่วไปมันยังมี10 ปี20 ปีเอง
ครับก็เหมือนกับ
อันนี้มัน 100 กว่าปีแล้วคงไม่มาแล้วมั้ง
ครับเหมือนเจอวัตถุโบราณเหมือนขุดเจอวัตถุโบราณเหมือนเจอกระดูกโครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นของต้นตระกูล
อ๋อ อ่ะแล้วเราเอามาครอบครองได้เหรออย่างเงี้ย
อันนี้เป็นของต้นตระกูลนะครับแล้วก็มรดกตกทอดแล้วเอามาบริจาคให้เราเพราะ
อ๋อ
มอบให้
เขาดูแลไม่เป็นแล้ว นะครับแล้วก็บริจาคให้เรา
อืม ไม่คือเอามาทีวีเอามาแบบนี้เอามาได้แต่ตอนกลางคืนไม่ต้องเอามาไม่ต้องไป
แล้ว สงสัยหน่อยนึงแล้วกลางคืนอ่ะที่บ้านมีกี่หน้านะกินกี่ครู
71หน้าไม่ใช่เหรอเห็นบอก
ตอนที่พี่ไปอ่ะตอนนั้น
ครั้งแรก
น้อยมากประมาณสัก15-16 หน้า ตอนนี้มี70หนังหน้าครู
โหแล้วที่บ้านเธอไม่เดินกันให้วุ่นไปเหรอตอนกลางคืนน่ะ
คือไม่เคยเล่าให้ฟังนะไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะเป็นรายการแรก เจอจนเรียกให้มานั่งคุยกันเลย
คุณคุยกับครู
คือไม่ใช่หลอนนะเอาจริงๆว่าเขามาสะกิดมาทุกอย่างมา
คุณไม่ได้กินยานอนหลับเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือต้องบอกว่าเขาอยากพยายามที่อยากจะได้ต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ก็
โทษนะ
อื
คือการบวงสรวงใหญ่ผมบวงสรวงไปแล้วที่วัดเทพพลเมื่อ27
ม
สิงหาคมหลายเดือนที่ผ่านมานะครับก็ทำให้พวกท่านไปแล้ว
คือท่านต้องการให้ทำบวงสรวงให้ท่าน
ใช่
ใช่ครับ
ถวายบุญกุศลให้ท่าน
ไม่แต่อย่างพี่ก้องเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถมีอะไรคือถ้าพี่ก้องเป็นอะไรไปเราเอา
ใช่ครับ
พี่พ
หนังหน้าพี่ก้องได้ไหม
ศ
ฮะ
ถามอะไรเนี่ย
คือมีคำถามเยอะนะครับว่า ต่างๆเยอะเพราะเป็นเรื่องใหม่ต้องบอกพี่พจน์ว่า
เอ้าพี่ก้องจะอยู่เป็น 200-300 ปีเลยนะ
คือ อยู่เป็นปูชนะบุคคล
หยุดถามเรื่องหนังหน้าครูไม่ใช่หนังหน้าหนูถามพระครู
ต้อง
ก็
เขาต้องเลือกมาเอาแบบหน้าตาดีๆได้ไหม
ต้องเป็นครูที่ทุกมีความสามารถ
มีความสามารถ
พุ่งกลับ100 ล้านได้ไหม
พี่พจน์เหมาะที่สุดที่การขอ
โอ้ยฉันยังทำไม่ถึง100 ล้านถ้าทำได้เกิน100 ล้านแสดงว่าหน้าเหมาะหน้าฉันไม่เหมาะ
อันนี้ก็คือวิธีการขอในเรื่องการงานการเงินพบเจอโอกาสใหม่ๆแล้วก็โชคลาภ
อืม
แล้วจะไปขอที่ไหนก็อยู่บ้านเธอน้อง
นะครับ
เดี๋ยวก่อนฉันบอก
จิว
ก็เดี๋ยว
กล้องเวลาฉันไหว้เนี่ยถ่ายให้เห็นฉันด้วยเขาจะได้รู้ว่าฉันไม่ได้แบบว่า
ลบหลู่
ละลบละล้วงเวลาไหว้เห็นอยู่คนเดียวเขาก็ไม่รู้สิว่าฉันไม่ได้ลบหลู่
ก็
แล้วที่จะไปขอได้ไงอยู่บ้านเธอน้องจิว
ก็ขอจากรายการนี้ก็ได้นะครับอธิษฐานจิตขอจากที่นี่ก็ได้
ท่านผู้ชมกันบ้างยกมือเลย
นะครับก็อธิษฐานจิตนะครับขอให้นะโชคดี
นะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ใช่แบบเชื่อกันไปหมด
ใช่ในโชคดีได้ด้านการงาน
อืม
และได้การเงินแล้วพบเจอโอกาสดีๆใหม่ๆการงานเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยใกล้ๆวันแล้ว
เวลาฉันน้อยมากเลยเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่อีกนะเดี๋ยวเพื่อ
อืม นี่แล้วมดดำมันรู้ไหมเนี่ยหน้าครูหน้าอะไรโอ้ยให้นางรู้สิ
ยัง
แล้วถ้าเกิดจะติดต่อไปกราบทำยังไงต้องติดต่อที่ไหน
ก็ติดตามทาง Facebook แจ็คจิวกุมารทองหรือ TikTok กุมารทองหรือเดี๋ยวผมจะไปวัดไหนนะครับหรือไป
อืม
วัดเทพพลนะครับก็จะเอาไปวัดที่ไปขอกันที่นั่น
ขึ้นช่องทางการติดต่อแล้วค่ะช่องทางการติดต่อเขาเลย
ใช่ ขึ้นช่องทางติดต่อคืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเราไม่ได้แบบว่า
ไปอ่านดูได้นะครับ
โปรดพิจารณาในการดูนะครับไม่ใช่ว่ามาเราบอกให้มางมงายกัน
นี่อันนี้ อยากเข้าไปดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือมีอะไรบ้างหรืออยากสอบถามรายละเอียดก็นี่เลยที่
อืม
Facebook แจ็คจิวกุมารทองหรือ TikTok แจ็คจิวกุมารทอง
ครับ ครับ
ใช่นะครับอ่ะ
นะคะอันนี้ เพื่อบอกไงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
เชื่อบุคคล
ก็เป็นการ
แต่เธอ
อนุรักษ์ของโบราณดีกว่า
เฮงแน่
ครับ
เธอดูเสร็จฉันนั่งไกลที่สุดเลยเนี่ย
ก็
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัว
พลังงาน
เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่นะคราวหน้าเอาพี่เลยไหม
ได้ พี่นวล
พี่นวลนะคะซึ่ง
รอกัน
พี่นวลนี้เขาบอกว่าหวยแม่นมาก
ใช่
เดี๋ยวรอจะเอามาทั้งจะเชิญมาทั้ง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนะ <laughs> แต่ว่าฉันมาแจกหวย
ค่ะจะมาในรายการเลยนะคะมาขอหวยกันเลยนะอุ้ยใช่ขอความโชคดีค่ะ
อ้าว วันนี้หมดเวลาเราทั้ง
เสียดายมาก
5ทั้ง6คนขอลาไปก่อนนี่ 4นี่
7 คน
7คนขอลาไปก่อน
อะไรก่อน อุ๊ย
เจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้
อุ๊ยใบหวย
พี่พศ